ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับสมาชิก ช่องนะครับ P.PRAROP Channel Learning Station ช่องแห่งการเรียนรู้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับก็เรามาพบกันเป็นประจำนะครับถ้าเกิดผมมีเวลาว่างเวลาสะดวกในวันไหนนะครับก็จะมา พูดคุยกับทุกท่านนะครับซึ่ง ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของแนวข้อสอบบ้างอาจจะเป็นเรื่องของ ไฟล์สรุปอะไรต่างๆบ้างนะครับก็เป็นคลิปติวนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ปกครองท้องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปกครองท้องถิ่นหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ <coughs> สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่หรือว่าสอบเลื่อนระดับสอบเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะรับชมคลิป เพิ่มเติมนะครับคลิปที่เป็นคลิปเฉพาะสำหรับคนเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับอาจจะเป็นคลิปติวแต่ละเรื่องที่เป็นคลิปเต็มนะครับก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก ช่อง YouTube ช่องนี้กันมาได้นะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษในการรับชมคลิปติวนะครับ สำหรับในประเด็นนะครับที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ จะเป็นในส่วนของกรมการปกครองของเรานะครับก็ได้มีการประกาศนะครับประกาศในส่วนของการเรียกบรรจุ เรียกรายงานตัวนะครับผู้สอบแข่งขันได้เพื่อแสดงความจำนง ในการ ขอรับการบรรจุก็รับราชการนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการนะครับหรือว่าปลัดอำเภอนะครับก็เรียกบรรจุเพิ่มอีก80อัตรานะครับตั้งแต่ลำดับที่631ถึง ลำดับที่710นะครับ พิเศษว่าลำดับที่631ถึงลำดับที่710ก็คือหมดบัญชีนะครับก็หมดบัญชีแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งปลัดอำเภอแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือในส่วนของตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับก็ ลำเรียกไปอีก5ราย5อัตรานะครับลำดับที่38ถึงลำดับที่42นะครับเราก็มาพูดคุยกันในส่วนของตำแหน่งปลัดอำเภอนะครับบัญชีปลัดอำเภอตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอัน หมดบัญชีไปแล้วนะครับเมื่อหมดบัญชีไปแล้วก็คือ กรณีที่มีอัตราว่างลงนะครับก็จะไม่มี บัญชีที่สามารถไม่มีรายชื่อที่สามารถที่จะเรียกมาใช้ในการบรรจุเข้ารับราชการบรรจุเข้าเป็นตำแหน่งปลัดอำเภอได้นะครับโดยเฉพาะในระยะเวลาที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับก็คือในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับก็จะมีการเกษียณอายุราชการนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศอัตราเกษียณออกมาแล้วนะครับว่ามี จำนวนกี่คนนะครับสำหรับตำแหน่งปลัดอำเภอ นอกจากตำแหน่งปลัดอำเภอนะครับที่จะเกษียณแล้วตำแหน่ง ปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษตำแหน่งนายอำเภอตำแหน่งปลัดจังหวัดตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตำแหน่งเหล่านี้นะครับก็จะมีผลต่อการเรียกบรรจุปลัดอำเภอทั้งหมดเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันก็จะ มีการเรียกแล้วก็มีการแต่งตั้งนะครับไล่ขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ นายอำเภอว่างลงนะครับก็ต้องเรียกปลัดอำเภอขึ้นไป เป็นนายอำเภอนะครับ รองผู้ว่าราชการปลัดจังหวัดว่างลงก็เรียกนายอำเภอขึ้นไปเป็นปลัดจังหวัดนายอำเภอว่าง รองผู้ว่าราชการจังหวัดว่างลงก็เรียกตัวปลัดจังหวัดนะครับขึ้นไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมดนะครับมันก็จะมีผลกระทบต่อการเรียกบรรจุปลัดอำเภอทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับณตอนนี้บัญชีหมดแล้วหลังตุลานะครับหลังกันยานะครับไม่รู้จะเอาใครมา เรียกบรรจุแล้วนะครับสำหรับคนที่ กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่นะครับก็ เตรียมตัวได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับปลัดอำเภอเนี่ยเราไม่มีเวลา ให้เตรียมตัวกันแบบกระชั้นชิดนะครับมาแบบว่าอ่านหนังสือ5วัน10วันแล้วไปสอบนายอำเภอเนี่ยไปสอบปลัดอำเภอเนี่ยนะครับ มันยากมากนะครับระดับปรบนะครับ เกือบ100ฉบับนะครับแล้วระดับกฎกระทรวงลงไปอีกนะครับกฎ ต่างๆอีกนะครับก็เกือบเป็นครึ่งพันฉบับเพราะฉะนั้นกฎหมายเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนเรื่องต่างๆนะครับเรื่องของความรู้ทั่วไปนะครับ ระยะเวลา 5-6 เดือนนี่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับสำหรับการเตรียมตัวนอกจากว่าใครที่เป็นสายสอบจริงๆนะครับสายสอบจริงๆนะเขาใช้เวลาในการเตรียมตัวไม่เยอะก็อาจจะทำได้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นคนปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับไม่ได้เป็นคนพิเศษ ใส่ใครนะครับก็ เตรียมตัวนะครับตอนนี้ ก็ต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วนะครับก็ไปดูตามกรอบข้อสอบนะครับไปดูตามกรอบข้อสอบว่าข้อสอบอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของการเตรียมตัวในการสอบปลัดอำเภอนะครับ ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็น เพิ่มนะครับก็คือว่าแล้วชพยังไงต่อนะครับชพเนี่ยนะครับมีการขึ้นบัญชีเอาไว้แล้วด้วยแล้วก็ตอนนี้ในบัญชีก็ ยังมีเหลือกันอยู่ชพสำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับก็อาจจะสงสัยว่าแล้วชพคืออะไรชพคือปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษนะครับ ตอนนี้ก็มีการขึ้นบัญชีกันเอาไว้เรียกเกือบหมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะครับแล้วก็บัญชีเนี่ยมันจะหมดก่อนวันที่1ตุลาคม ปีนี้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอัตราเกษียณเนี่ยนะครับอัตราเกษียณของปี 2568 นี้นะครับท่าน ไม่ได้ใช้นะครับท่านไม่ได้ใช้นอกจากว่ามีตำแหน่งว่าง พิเศษอะไรมันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเกษียณนะครับก็สามารถเรียกท่านไปบรรจุได้นะครับเรียกท่านไปแต่งตั้งได้นะครับแต่ถ้าเกิดรออัตราเกษียณก็คือ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ พอไม่มีแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งภายในเดือนกันยาเนี่ยนะครับภายในก่อน บัญชีหมดอายุเนี่ยนะครับท่านก็ไม่สามารถที่จะไป สอบนายอำเภอ ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ได้นะครับเพราะว่ายังไงผมก็เชื่อว่านายอำเภอนะครับก็มีการสอบอีกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ นะครับตั้งแต่รุ่น 79 80 81 นะครับก็ยังมี ตกค้างกันอยู่บ้างนะครับรุ่นที่ 82 83 84 นะครับก็ยังเหลือกันอยู่อีกเยอะ นะครับแล้วก็รุ่น 85 86 87 ที่กำลังเข้าโรงเรียนนายอำเภอกันอยู่เนี่ย ก็ต้องเหลืออีกเยอะเพราะอะไรครับเพราะว่า3ประมาณ6รุ่น7รุ่นที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็คือ ผู้ที่สามารถที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายอำเภอได้เลยเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะครับ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่แต่งตั้งมาตั้งแต่รุ่น 79 จนถึงรุ่น 85 นะครับรู้สึกว่า 79 นี่ก็ยังมีเหลืออยู่ด้วยนะครับ 79 จนกระทั่งถึง 79 80 81 82 83 84 85 อาจจะ ตั้งกันทีเดียวนะครับ7รุ่นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก็ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ กำลังจะเตรียมตัวสอบนะครับก็ให้เตรียมตัวกันนะครับคนที่เป็นปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษกันอยู่แล้วนะครับก็ เตรียมตัวอ่านสอบนายอำเภอนะครับถ้าใครสนใจที่จะติวสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษหรือนายอำเภอก็แล้วแต่ก็ ทักไลน์กันมาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันนะครับที่เบอร์ 0935804018 นะครับซึ่งก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับมาพูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณทั้ง ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ไลฟ์สดกันอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านพักนะครับกำลัง เดี๋ยวเสร็จจาก ไลฟ์ตรงนี้นะครับ ลงเสร็จผมก็จะไป เตรียมตัวนะครับ เพื่อไปทำงานกันต่อนะครับ วันนี้ก็มี งานพิเศษนะครับ ก็คือเตรียมตัวรับการประเมิน GE 44 นะครับ ก็ไป เตรียมความพร้อมกันนะครับ คิดว่าปีนี้เราต้องผ่านอย่างแน่นอนนะครับ ศูนย์ราชการสะดวกนะครับ เราต้องผ่าน อ๋อโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ